Mitsubishi Pajero นะครับผม อันนี้จะติดตัวชุดลากนะครับ อ่าดูตัวอุปกรณ์นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวหัวบอลนะครับห้าสิบมิลนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวชุดลากตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้จะมีตัว pinch lock นะครับกับข้างล่างจะเป็นตัวตาบเกลียวนะครับ อ่าสองตัวนี้ทำให้หัวบอลไม่คลอนเวลาเราลากหรือบรรทุกนะครับเวลาจะถอดตัวหัวบอลออกนะครับ ก็คลายตัวนี้ก่อนนะครับ ผมตัวน็อตชุดน็อตตาบเกลียวนะครับ ผม แล้วก็คลายตัวนี้นะครับ ผมดึงสลักออกแล้วค่อยดึงตัวหัวบอลออกได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะมีตัวปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเจ็ดพินนะครับ ผม อ่าเป็นสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟสองป้ายนะครับ ตัวยางอะไหล่สามารถถอดเข้าถอดออกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวชุดลากก็อยู่ข้างในตัวสเกิร์ตนะครับ ผมไม่ยื่นโผล่มาข้างนอกนะครับ ผม อ่า ตัวนี้จะเป็นงานตรงรุ่นนะครับ โอเคครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับ ติดตัวชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผม